เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกัน ก่อนอื่นเราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปี หกหก ลบ สี่สอง ยี่สิบสี่ ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่จะรับต่อเดือนไปจนตลอดชีวิตเลย ตัวอย่างที่สอง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ หกพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันสองร้อยห้า บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่สี่ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สี่พันแปดสิบเก้า บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนไปเรื่อยๆเลย ตัวอย่างที่ห้าส่งเงินสมทบประกันสังคมมาสิบห้าปีจำนวนหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเป๊ะ นะครับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่ากับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต เรามาดูตารางนี้บ้างนะครับเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ถ้าส่งจำนวนปีตามนี้ก็ได้บำนาญตามนี้นะแต่ต้องไปนับงวดดีๆนะครับ เราจะมานับจำนวนที่ เริ่มทำงานไม่ได้นะเราต้องไปนับ จำนวนจริงที่มีการส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับถ้าขาดงวดใดงวดหนึ่งก็ไม่ได้นับงวดนั้นนะครับ ในตารางนี้จะมีจำนวน ปีอื่นๆนะครับอย่างเช่นส่งมาสามสิบสามปีได้เงินบำนาญ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทส่งสามสิบสองปีได้เงินบำนาญ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาทส่งสามสิบเอ็ดปีได้เงินบำนาญ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม บาทส่งสามสิบปีได้เงินบำนาญ หกพันสามร้อยยี่สิบ บาท ส่งประกันสังคมมายี่สิบเก้าปีได้เงินบำนาญ หกพันเก้าสิบเจ็ด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบแปดปี ได้เงินบำนาญ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบเจ็ดปีได้เงินบำนาญ ห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบหกปีได้เงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบแปด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบห้าปีได้เงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้า บาทส่งประกันสังคมมา มายี่สิบสี่ปีได้เงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทส่งประกันสังคมมายี่สิบสามปีได้เงินบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาท ส่งประกันสังคมมายี่สิบสองปีได้เงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ